ไม่เห็นคนไม่ร้อง เห็นคนร้อง อือฮึ ก็ อาการโดยรวมดีนะคะ หมอบอกว่า ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ถ่ายเหลวเลยนะคะ แต่ว่าอึบ้างไม่อึบ้าง หมอให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังบ้าง ดูจาก สถานะเอาอะ แต่ยาฆ่าเชื้อยังฉีดให้อยู่นะคะ เดี๋ยววันที่4ก็ไปแล้ว 10 โมงเช้าเมื่อกี้แม่อ้อมเคลียร์กับหมอเรียบร้อยแล้วว่าวันที่4 10 โมง แม่อ้อมจะมารับไป ไม่ต้องงองแงเลย ไม่ต้องย้องเยย ดูหน้าตาสิคะ สดใสไหม ชัดๆหน่อยกล้องก็ชัดๆหน่อยก็ไม่ได้ โดยรวมดีก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ แม่อ้อมก็หมดห่วงกับมันแล้วแหละ คราวนี้ก็เหลือที่ว่าเราจะมาลุ้นเรื่องการผ่าตัดของมันให้มันปลอดภัยเท่านั้นเอง สงสารมัน มีคนบอกว่ามีเพื่อนแม่อ้อมทาง Facebook นะคะ เขาบอกว่าถ้าหากว่า น้องรักษาหายแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าไม่มีบ้านเขาจะรับนะคะ เขาบอกกับแม่อ้อมไว้ แต่ว่าทางเพื่อนแม่อ้อมที่ให้อาหารอยู่ เขาก็บอกว่าเขาจะเลี้ยง คือแม่อ้อมมาสั่งให้เขาเลี้ยงว่างั้นเถอะ แล้วทีนี้มันต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่าจะเอายังไงอะค่ะ ว่าจะให้อยู่กับใคร ทีนี้ภาพบ้านที่เขามารับที่เขามาบอกแม่อ้อมเนี่ยเขาน่าจะเลี้ยงแบบระบบปิด แต่ว่าเขาจะปล่อยเขาจะไม่ได้ขังกรงนะ เดี๋ยวยังไงแม่อ้อมจะลองคุยดูอีกทีนึงก่อนนะคะสำหรับมันว่าจะเอายังไง แต่ว่าณตอนนี้ก็คือว่าถ้าไปผ่าตัดแม่อ้อมขอให้มันปลอดภัยก่อน เพราะว่ามันจะต้องหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยจะต้องมาติดตามอาการแล้วก็ โอ้ยกล้องแม่อ้อมก็ แล้วก็ต้องมาผ่าเอาอุปกรณ์ออกด้วยเนี่ยแหละที่สำคัญ <laughs> ไม่มีมองหน้ากันเลยนะไอตัวแสบ เซ็งอะค่ะ เรื่องของเรื่องเซ็ง ไปแล้วนะ มาแวะดูแค่นี้แหละ อาหารก็มีคนเอามาให้แล้ว ไปยุ่งกับขอดมันขอดมันจะกิน ไอ้ขอดมันน่ารักนะดูหางมันดิฮะดูหางมันดูหางมีหางอยู่แค่เนี้ย หางมันน่ารักมากเลยอ่ะแล้วมันสวยนะมันหล่อเอาจริงๆมันหล่อนะแล้วดูหางมันมีกระปุนหลุน <laughs> หางกระปุนหลุนน่ารักมากเลยโอ้ยเดี๋ยวนะคะ คันเอ้ย กินแค่นี้แหละนิดเดียวเองอะค่ะมันไม่กินเยอะหรอกไอ้ขอดอะ นี่ก็มาเสนอหน้าค่ะเขาเนี่ยกินไปแล้วถ้วยหนึ่งน้ำมันเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะไอ้หนวดขาวไป ไปเร็วๆเข้า นางหนวดดำเริ่มตามมาแล้วเนี่ยค่ะ ไปเร็วๆไม่ต้องไปมองขอดมันไปไป แน่ วันเดี๋ยวเถอะมาเร็วๆเข้าไม่ต้องไปยุ่งกับเขามา เร็วๆเข้าเนี่ยบ้านแม่อ้อม มา นี่ใคร หมื่น นี่หมื่นค่ะ หมื่นหรือนักรบเนี่ย ฮะ หมื่น มาเร็วๆ ตามมา หมื่น เห็นไหมคะ เดินตาม เห็นไหมคะ ตัวนำค่ะ ที่หนึ่งเลยตัวนำ คุณแม่ ไอเอียนภา นี่ไอสีทอง เอาแล้วค่ะปัดกันแล้ว ไอเอียลงมานี่เลยไม่ต้องไปยุ่งเลยตัวเองจะกินไหม อิ่มแล้วดิ สีทองแขนเป็นแผลด้วย มันขี้ระแวงค่ะอ่ะแล้วสีทองกินแล้ว กินแล้วลูก เอีย มันจะชอบโดนตัวเมียตบนะคะ กินลูกกินเดี๋ยวจะเก็บแล้ว ถ้าไอ้สีทองอยู่อะไอ้หมื่นหนีไปแล้วค่ะ เนี่ยไอ้หมื่นหนีไปละ แล้วมันก็น่าสงสารนะเนื้อตัวก็มีแต่แผลนะแล้วแม่อ้อมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมัน นภาไปยัง น่ะ ไอเอียนภาไปแล้ว ไอ้สีทองก็ไม่กิน เดี๋ยวแม่อ้อมก็ใส่ตะกร้าไว้ ตะกร้ามันจะมี2 ใบ นภาไปแล้วรำคาญไอเอียตีนภาค่ะและไอสีทองก็ไม่กินแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะกลางคืนน่ะ เดี๋ยวแม่อ้อมเคลียร์ของให้มันก่อนค่ะเพราะเดี๋ยวต้องไปดูน้ำตาลด้วย